กินไม่พูดไม่จา เกลี้ยงจานเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาแซ่บอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะวันนี้ก็คือส้มตำมะละกอนะคะส้มตำวันนี้มีเป็นปลาหมึกมีกุ้งมี ขนมจีนนะคะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นตำซั่วเนาะ <laughs> แม่จ๋าก็ใส่ขนมจีนลงไปในนี้นะคะตำด้วยกันก็คือตำซั่ว แล้วก็มีผักที่เหลือนะคะผักที่เหลือๆนะคะก็เก็บมากินเนาะเป็น ผักสลัดนะคะแล้วก็ผักชีนะคะแล้วก็ พริกหวานของเราพริกหยวกของเราเนาะพริกหวานแล้วก็หน่อไม้ วันนี้แม่จ๋าก็ไม่มีหัวข้อเรื่องที่จะคุยกันนะคะวันนี้ก็คือ มากินนะคะมากินข้าวด้วยกันกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมากินข้าวด้วยกันเนาะมากินส้มตำด้วยกันค่ะวันนี้มาชวนกันกินเนาะก็ วันนี้ เน้นกิน มาเลยค่ะทุกคน วันนี้เป็นตำมะละกอนะคะ ขนมจีนตำซั่ว มาเร็วมาเร็ว วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะคะวันนี้กินเลยอย่างเดียว บ่าย 2 โมงแล้วค่ะข้าวกลางวัน มานะคะมากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งยุโรป มาจ้า กุ้งสด หน่อไม้ค่ะ วันนี้ครึ้มนะคะทุกคนวันนี้ครึ้ม ครึ้มมา 2-3 วันแล้วค่ะ อากาศฝน อวด <laughs> อวดอวด วิดีโอใบ้นะคะวิดีโอใบ้ <laughs> กินไม่พูดเลยวิดีโอใบ้ กินบ่ปากบ่ติงเลย พระเอก กินไม่พูดไม่จาเกลี้ยงจานเลย กินเกลี้ยง เกลี้ยงเลยพี่น้อง ไม่พูดไม่จาเกลี้ยงจานเลยทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็คือต้องขออภัยด้วยที่ ไม่ได้พูดคุยอะไรมากมายเนาะเพราะว่า วันนี้ก็หิวด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แม่จ๋าก็ยังไม่มีหัวข้อเรื่องที่จะพูดคุยกับทุกคนนะคะ ก็ มากินโชว์นะคะเป็นถือว่าคลิปนี้กินโชว์อย่างเดียวแล้วกันเนาะ นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังไงที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะที่ยังคอยช่วย กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่จ๋านะคะแม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับ มิตรภาพดีๆนะคะที่ มีให้แม่จ๋ามานะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะแม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย